สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับ วันนี้ก็จะมาเปิดราคาควายครับผม สถานที่บ้านสว่างห้วยลึกนะครับ ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม อยู่คอกของพี่เจี๊ยบคือเก่านะครับ มันมีหลายเลยครับวันนี้
ห่างหายไปนาน
ครับผม หลังปีใหม่หายไปเลย
ไปตามช่องนู้นช่องนี้นะคะกระจายกันไป
ครับผม ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีกี่ตัวครับวันนี้
วันนี้เปิดสามค่ะ
วันนี้เปิดไว้สามตัวนะครับ
ค่ะ
เอาตัวนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก่อน ตัวนี้มีชื่อยังไงครับนี่
ตัวนี้ชื่อบอลลูนค่ะ
ชื่อบอลลูนนะครับ เชื้อสายมายังไงครับบอลลูน
เออแม่เป็นสายเพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดรนะครับ
แต่ตัวเขาอะติดทางสิงโตมาค่ะ
ติดทางสิงโตนะครับ
ค่ะ
ครับ พ่อพันธุ์สิงโตอยู่ที่ไหนครับพี่เจี๊ยบ
หน้าใหญ่ พ่อพันธุ์มาจากมาจากอุดรเนี่ยแหละค่ะ
อ่า ของเสี่ยออสนะครับ พ่อพันธุ์สิงโต อุดมทัศนีควายไทยนะครับ มีให้เห็นครับผม ของข้อครับเจอข้าว
โตลำโตยาวคอใหญ่
จะถ่ายรอบตัวนะครับ
หัวอะไรนะ
กระโหลกใหญ่นะครับตัวนี้
ตัวยาวค่ะตัวนี้
ครับ ตัวยาวนะครับ
สูงร้อยยี่สิบสามบวก
ความสูงหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามบวกครับ ทายครับผม
ตัวยาวค่ะ
โกหางนะครับ ราคาครับพี่เจี๊ยบ
ตัวนี้เปิดที่
ตัวนี้
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ค่ะ
นะครับ ราคานี้ต่อรองได้
เล็บตีนดีค่ะ ไม่มีตำหนิค่ะ
ได้ไหมครับราคานี้
ไม่มีตำหนิค่ะ ได้ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
อ่า เล็บดีนะครับ
เหมือนเดิมค่ะ สองร้อยกิโลส่งฟรีค่ะ
สองร้อยกิโลเมตรส่งฟรีนะครับ
ค่ะ มาดูจริงที่บ้านก็ได้นะคะ ควายสวยอยู่ตัวใหญ่ค่ะ
อ่า
อ้วน
ครับ สวยครับผม
ตัวยาว
อ่า ตัวยาวครับ
โตยาวขาใหญ่
เขาอายุเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้ปีสี่เดือนค่ะ
ปีสี่เดือนนะครับ
ค่ะ
หนึ่งปีกับสี่เดือน
หน้า หน้าอะไรนะ ที่เขาว่ากันน่ะ หน้าใหญ่ๆอ่ะ
หน้าใหญ่ครับ
เขาเพื่อนพี่น้อง
โอเคครับผม
ค่ะ
ชมตัวต่อไปเลยครับ
ไปเรื่อย
เอาไอ้นั่นนะ
ไปอยู่ไหน
ใบนี้มาออกมาทองชมพู
ตัวที่สองนะครับชื่อทองชมพูครับ
ค่ะ
ไซส์จัมโบ้
เป็นลูกเพิ่มโชคเป็นลูกเพิ่มโชคค่ะ
เชื้อสายมาไงครับลูกเพิ่มโชค ลูกเพิ่มโชคนะครับ นี่เป็นใบเกิดของเขาหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอายุสองปีหนึ่งเดือนค่ะ
อายุสองปีหนึ่งเดือนนะครับ
พัฒนามาเรียบร้อยต่อยอดได้เลย
อ่า สายพัฒนาแล้วครับ
ค่ะสูงร้อยสามสิบเก้าบวกค่ะ
ความสูงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบวกนะครับ ผมตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ฟันน้ำนมยังไม่ยังไม่ร่วงเลยนะคะ
ครับ เดี๋ยวดู
ดูหน้าสวย
หน้านะครับ อุดมทัศนีควายไทยนะครับ ตาแต้ม
สองปีหนึ่งเดือน
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ผมอ่องข้อใหญ่เลยครับยาว
เบิ่งดีๆเบิ่งตูดเบิ่งหาง เอาละเอียดเลย
อ่าเล็บ เครื่องดีครับ เดี๋ยวข้าวใหญ่
ตัวเป็นสีชมพู
ครับ ผิวสีชมพูนะครับ
ตาไงหางเงา
ครับกกหาง หางยาวครับ ท้องว่างนะครับตอนนี้
ค่ะยังยังไม่ยังไม่
เขาเขาเป็นสัตว์ยังครับ
ยังค่ะ
ยังยังยังครับ
ยัง
เพิ่งจะสองปี
ยังนะครับ
ควายสองปี
หนึ่งเดือนนะคะ
อ่าสองปีหนึ่งเดือนนะครับ
หนึ่งเดือน
ค่ะ ฟันน้ำนมยังยังไม่ร่วง <laughs> งามค่ะตัวนี้สวยค่ะ
สวยงามครับ อ่า หน้าตาสวย ครับ ความใหญ่ได้เลยครับ ยิ่งจะโตไปอีก ราคาครับ
ตัวนี้เปิดที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
อ่า สายพัฒนาแล้วนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ค่ะพัฒนาแล้วค่ะตัวนี้
นะครับ
ต่อยอดได้เลย
อ่า
ต่อยอดได้ค่ะเอาไปพัฒนาได้ค่ะ
ครับ เบื้องหลังครับ
เข้ามาดูตัวจริงได้สำหรับบ้านใกล้บ้านไกล
สวยงามครับ โอเคครับผม
ค่ะ
ตัวที่สามครับ
มา พูดไม่เป็นอ่ะ
<laughs> ตัวที่สามครับผม
ค่ะตัวนี้ชื่อทองประกายค่ะ
ชื่อครับ ทองประกายนะครับ
ปีสองเดือน
เชื้อสายมาไงครับ ทองประกาย
เขาว่าเป็นลูกสิงโตนะคะ
ลูกสิงโต
หน้าตา
ครับ
อัตลักษณ์มันใช่อ่ะค่ะ
ลูกห้าแสน
เลยลูกห้าแสนขอโทษค่ะลูกห้าแสนค่ะ
ลูกเจ้าล้านหาแสนเนาะ
แม่
ค่ะ
แม่สายเพชรอุดรสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับผม อ่า เล็บดีครับ เล็บใหญ่
สูงร้อยยี่สิบแปดบวก
สูงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อายุครับ
อายุหนึ่งปีสองเดือนค่ะ
หนึ่งปีสองเดือนนะครับ
งามค่ะตัวนี้ผิวหนา
ลำตัวดี หนังหนาซาใหญ่เนาะ
หนังหนา ค่ะ
บ้านเฮา
หัวมอทองค่ะ
อ่า นี่หัวหม้อทองครับ
ตัวคอข้อปลาเค็ง
งามค่ะใหญ่ค่ะ ฉีดยาบำรุงเรียบร้อยค่ะ
อ่าดูลำตัว
อนาคต
ยาพายุยาบำรุงยาพยาธิฉีดเรียบร้อย
อนาคตเงินแสนเงินล้าน
อ่า อนาคตดี ไปได้ไกลครับตัวนี้
ค่ะ
ถ้ามีค่ารถ
ยืนงามยืนเชิด
อ่าเบอร์เบื้องไทยครับ
ตรงนี้หางเสือนิดนึง
อ่า หางเขินนิดนึงนะครับ
ดากมะนาวตัด
งามค่ะตัวนี้ ใครได้ไปไม่ผิดหวังค่ะตัวนี้
ครับ ราคาครับนี่
ค่ะ เปิดที่เก้าหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
เก้าหมื่นเจ็ดพันนะครับ
ตัวแม่เขาสูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ
ต่อรองได้
แม่เขานะครับ
ค่ะ
ร้อยสี่เจ็ด
ส่งลูกสวยค่ะแม่
อ่าหน้าใหม่ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับชัดเจนครับผมอ่องข้อ
สวยค่ะ
ผูกโบกำไรผาดขา
ครับ
ตัวนี้อนาคตไกลอยู่ <laughs> มองมอง งาม
อ่องข้อผูกโบครับ
ค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
ศูนย์แปดสี่ครับ
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
สองแปดสามแปดค่ะ
สองแปดสามแปดนะครับเบอร์พี่เจี๊ยบ
รับ รับประกันตำหนิทุกอย่าง
รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
อ่า บอดี้เปลี่ยนขึ้นนะครับ
ค่ะ หางดอกก็ไปเปลี่ยนมาแล้วค่ะ
ครับ
<laughs>
ส่งฟรีทั่วประเทศ
<laughs> อ่า ส่งฟรีทั่วประเทศ สองร้อยกิโลบ่ครับ หรือ หรือไกลก็หันกระส่ง
หาร้อยไปเลยครับ
ห้าร้อย
<laughs> ไปได้หมดแล้วค่ะ
<laughs> โอ้
เอา
ครับผม
ลูกค้าดีเราก็บริการดีอะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามาซื้อทีไรไม่มีหรอกสองร้อยมีแต่สี่ร้อยขึ้น
ป๋า
ส่งฟรีตลอด
<laughs> ส่งฟรีตลอดนะครับผม อ่า ครับผมกับสถานที่นะครับ คอกพี่เจี๊ยบนะครับ อ่า บ้านสว่างห้วยลึก ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ควายดีควายงามนะครับ ราคาถูกดีครับ ผมอยู่คอกนี้แหละครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผม อ่าให้เพื่อให้กำลังใจนะครับ ของของคนทำคลิป
ใช่เลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ